โอเคครับ สวัสดีครับ โอเค วันนี้เรามาเที่ยวชมแปลงนาข้าวนะครับ ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์อะมิโนบราวน์นะครับ ในการย่อยนานะครับอ่าแล้วก็ผมอยู่กับเจ้าของแปลงแล้วครับนะครับ โดยการแนะนำของพี่
สราวุธครับ
พี่สลาวุธนะอ่าแนะนำให้คุณแม่
ครับ อ่า บุญชิต
อ่ามาลองใช้อะมิโนบราวน์ในการย่อยเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เลยครับว่าคุณแม่ใช้อะมิโนบราวน์ของเราในการย่อยนานะครับ
อ่า
ไปแล้วเป็นอย่างไรบ้างอ่าโอเค ของแม่กี่ไร่ครับแม่
สิบเจ็ดไร่ค่ะ
สิบเจ็ดไร่
ค่ะ
สิบเจ็ดไร่
อ่าสิบเจ็ดไร่ ย่อยนาใส่อะมิโนบราวน์เข้าไป
ค่ะ
ใส่ไปกี่ขวด
สองขวดค่ะ
สองขวด
จ้ะ
ใส่ไปแล้วเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ ใส่ ใส่ไปแล้วก็ตีดินเลยนะ พอหลังตีดิน สองสาม วันน่ะมันจะเป็นฟองขึ้น
อ่า
ฟองขึ้นแล้วก็แบบดินนิ่มอะ
แต่ก่อนมันมีไหมไอ้ฟองเนี่ย
อ ไม่มีค่ะ <laughs>
<laughs> คือฟองขึ้นเลยว่ากันเถอะอย่างกับฟองเบียร์อะไรเงี้ย
จ้ะ ฟองเบียร์เลยขึ้น โอ้โฮ ก็ พี่สราวุธก็มาถ่ายดูวันนั้น
มามาถ่ายรูปไปแล้ว
เอ่อมีรูปด้วยนะพี่ส
มีรูปมีรูป
จ้ะ
ราวุธถ่ายไว้นะ
มีรูปครับ
ค่ะ
อ่าเป็นฟองเบียร์เลยแล้วดินมันเป็นยังไงนะ
ก็นิ่มเละเทะ <chuckles>
<laughs> คือดินมันนิ่มขึ้น
ใช่
เออ
แบบมันเป็นเลนมาเลยอะนะเนี่ย ที่ย่ำเนี่ย
อา
มัน่เป็นดินแบบ
นะครับ
อื้อฮือ ไม่มีก้อนอะ
อ๋ออ่าก็สาเหตุก็เกิดจากการเปื่อยยุ่ยแล้วก็ไอ้ที่เปื่อยยุ่ยเล็กๆเนี่ยมันจะกลายเป็นจริงๆแล้วมันคือสารอาหารชั้นเลิศนะครับของต้นข้าวในอนาคตเลยอ่าอ่ะคุณแม่ย่อยไปหมักหมักทิ้งไว้ประมาณกี่วัน
เหลวเละหมดเลย จ้ะอ๋อ สิบ วัน
ประมาณสิบวันเลย
จ้ะ
อ๋อ
เนี่ย สิบ วันเนี่ยก็ สิบเอ็ด วัน พรุ่งนี้จะหว่าน <chuckles>
อ่าซึ่งเราก็แนะนำให้คุณแม่ไม่ต้องใช้ยาคุมเลนไม่ต้องใช้ยาคุมหญ้านะถ้าจะฉีดจริงๆเดี๋ยวไปฉีดยาเก็บหญ้าอีกรอบหนึ่ง
จ้ะ ค่ะ คุมแห้ง
อ่าโอเคนะครับเอ่อปัญหาของวัชพืชข้าวดีดข้าวเด้งเนี่ยเป็นปัญหาเยอะไหม
ข้าวดีดข้าวเด้งไม่ค่อยมีค่ะ
ที่เนี่ยนะ
จ้ะ
ส่วนใหญ่เป็นปัญหาอะไร
มันแบบไง ไอ้หญ้าหนวดแมว หนวดปลาดุกอะเยอะ นี่แหละ
อ๋อก็เลยอยากให้อ่าหญ้าพวกนี้มันหายไปอยากให้มันลดลงไป
จ้ะ จ้ะ
อ่าถ้ามันหายไปมันดีไหม
ก็ดีอะ ข้าวก็ไม่ต้อง ก็ดีเลยอะ เพราะว่ามันคุมข้าวหมด พอมันขึ้นมาใช่ไหม
อ่า
มันก็ทับข้าวไป ข้าวก็
เออ
ขึ้นมาโด่เด่ ๆไม่มี
เออมันมันแข่งกับข้าวเลย
จ้ะ
อ่าโอเคอ่าเดี๋ยวเราจะมาติดตามดูนะครับโดยพี่สราวุธของเรานะครับจะมาติดตามดูว่าแปลงนาข้าวแปลงเนี้ยสิบเจ็ดไร่ทำการย่อยนาไปเรียบร้อยแล้วนะครับเปื่อยยุ่ยไปเรียบร้อยแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับอ่าผลลัพธ์ของการปลูกข้าวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามกันครับสวัสดีครับ